เคยตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกงงงวย หรืออายเกี่ยวกับรอยเปียกบนที่นอนของคุณไหม คุณไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอน การมีความฝันเปียกหรือ nocturnal emissions เป็นเรื่องที่สามารถสร้างความข้องใจ โดยเฉพาะในวัยรุ่นและคนหนุ่มสาว แต่ถ้าฉันบอกคุณว่าประสบการณ์นี้เป็นเรื่องปกติที่ไม่ควรอายล่ะ ความฝันเปียกเกิดขึ้นเมื่อเราหลั่งน้ำอสุจิขณะนอนหลับ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว และสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย เช่น การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ความต้องการทางเพศ หรือแม้กระทั่งการกระตุ้นทางกายภาพในขณะนอนหลับ สำหรับผู้ชาย มักจะหมายถึงการปล่อยน้ำอสุจิ ในขณะที่ผู้หญิงอาจมีการหลั่งสารหล่อลื่นจากช่องคลอด เป็นที่รู้กันว่าการมีความฝันเปียกมักเกิดขึ้นในช่วงวัยรุ่น แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดชีวิต ความเข้าใจในเรื่องนี้ช่วยให้เรารู้สึกสบายใจ และไม่โดดเดี่ยวในความรู้สึกของเรา คุณเคยตื่นขึ้นมาแล้ว รู้สึกสับสน หรืออายเกี่ยวกับจุดเปียกในที่นอนหรือไม่ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ฝันเปียกหรือ nocturnal emissions เป็นประสบการณ์ที่หลายคนพบเจอ โดยเฉพาะวัยรุ่นและผู้ใหญ่หนุ่มสาว แต่ถ้าฉันบอกคุณว่ามันเป็นเรื่องปกติ และไม่ควรต้องอายล่ะ ในบทความนี้เราจะสำรวจโลกที่น่าหลงใหลของการหลั่งอสุจิขณะหลับ เราจะพูดคุยเกี่ยวกับสาเหตุของมัน ผู้ที่มีประสบการณ์เช่นนี้ และทำไมมันไม่ควรเป็นแหล่งกังวล การทำความเข้าใจ การทำงานของร่างกายที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ จะช่วยให้เราเปิดใจพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้มากขึ้น แม้ว่าการหลั่งอสุจิในขณะหลับจะเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่หลายคนก็ยังรู้สึกวิตกกังวล หรืออายเกี่ยวกับมัน ซึ่งอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด และความกังวลที่ไม่จำเป็นเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศ และความเป็นอยู่โดยรวม การฝันเปียกเกิดขึ้นเมื่อบุคคลหลั่งอสุจิในขณะหลับ โดยมักจะไม่รู้ตัว ซึ่งอาจเกิดจากหลายปัจจัย รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน การกระตุ้นทางเพศ หรือแม้กระทั่งการกระตุ้นทางกายภาพขณะนอนหลับ สำหรับผู้ชาย มักเกี่ยวข้องกับการปล่อยน้ำอสุจิ ขณะที่ผู้หญิงอาจมีการหลั่งน้ำหล่อลื่นทางช่องคลอด ซึ่งเป็นปฏิกิริยาทางสรีระที่ปกติ และเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาทางเพศ โดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่น แต่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงอายุ การเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยให้เรามองเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติและไม่ใช่เรื่องที่ต้องอายหรือกลัว มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเติบโต และพัฒนาการทางเพศของเราเท่านั้น หลายคนอาจรู้สึกกังวลหรืออาย เมื่อพูดถึงเรื่องของการมีความฝันเปียกหรือ nocturnal emissions ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเราอาจจะหลั่งน้ำอสุจิในขณะหลับ โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะหลายคนอาจจะตื่นขึ้นมา พร้อมกับความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น การมี Wet Dreams เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับคนจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่น แต่กลับมีคนจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ บางคนอาจคิดว่ามันเป็นสัญญาณของปัญหาทางสุขภาพ หรือแสดงถึงความต้องการทางเพศที่สูงเกินไป ซึ่งความคิดเหล่านี้ไม่เป็นความจริง การที่เรามี Wet Dreams ไม่ได้หมายความว่าเรามีปัญหาหรือความผิดปกติในเรื่องของสุขภาพทางเพศเลย การศึกษาแสดงให้เห็นว่าผู้ชายประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมี Wet Dreams อย่างน้อยหนึ่งครั้งในช่วงชีวิต ขณะที่ผู้หญิงก็มีโอกาสประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ในวัยรุ่น โดยเฉพาะช่วงวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมน สิ่งนี้อาจเกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง บางครั้งอาจทำให้เรารู้สึกอับอาย หรือสับสนเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเราตื่นขึ้นมาพบกับความยุ่งเหยิงในที่นอน อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องปกติและเกิดขึ้นได้กับหลายคน การพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อน หรือคนที่ไว้ใจ สามารถช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น และไม่รู้สึกโดดเดี่ยว การเข้าใจว่าการมี Wet Dreams เป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในร่างกาย นอกจากจะช่วยลดความวิตกกังวลแล้ว ยังช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะยอมรับ และไม่ต้องรู้สึกอาย หรือวิตกกังวลเกี่ยวกับมัน การศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้เรามีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับร่างกาย และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิต การรับรู้ว่า Wet Dreams ไม่ได้หมายถึงการแสดงถึงพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสม หรือความผิดปกติ จะช่วยให้เรามีมุมมองที่ดีขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ การมี Wet Dreams เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกเพศ ทุกวัย และไม่ควรเป็นเรื่องที่ต้องซุกซ่อน หรือรู้สึกอาย การศึกษา และการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ จะช่วยสร้างความเข้าใจที่ดี และทำให้เราไม่ต้องเผชิญกับความรู้สึกกังวลอยู่คนเดียว เมื่อเราสามารถพูดคุยและทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Wet Dreams ได้ ก็จะช่วยให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้น และสามารถรับมือกับประสบการณ์เหล่านี้ได้ดียิ่งขึ้น ท้ายที่สุดแล้ว การยอมรับและทำความเข้าใจในเรื่องนี้ คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เรามีสุขภาพจิตที่ดี และสามารถจัดการกับความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมีอาการเฉพาะขณะนอนหลับที่เรียกว่า อาการหลั่งในขณะนอนหลับ หรือ Wet Dreams เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวัยรุ่น แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดชีวิต อาการนี้เกิดขึ้นเมื่อเราเกิดการหลั่งอสุจิในขณะนอนหลับ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าเกิดขึ้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากหลายปัจจัย เช่น การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ความรู้สึกทางเพศ หรือแม้กระทั่งการกระตุ้นทางกายภาพในขณะนอนหลับ สำหรับเพศชายจะมีการปล่อยอสุจิออกมา ขณะที่เพศหญิงอาจจะมีการปล่อยสารหล่อลื่นออกมา ซึ่งเป็นการตอบสนองทางสรีรวิทยาที่เป็นเรื่องปกติในช่วงการพัฒนาทางเพศ โดยเฉพาะในวัยรุ่น ในช่วงวัยรุ่นฮอร์โมนจะทำงานอย่างเข้มข้น ทำให้ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย และหนึ่งในนั้นคือการเกิดอาการหลั่งในขณะนอนหลับ ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้จากการฝันถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเพศ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่เกิดจากท่าทางการนอน เช่น การนอนคว่ำ ทำให้เกิดการกระตุ้นบริเวณอวัยวะเพศ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว นอกจากนี้ยังมีการศึกษาที่พบว่าไม่จำเป็นต้องมีความฝันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ เพื่อที่จะเกิดอาการนี้ บางคนอาจจะฝันถึงเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องเลย แต่ก็ยังมีอาการหลั่งในขณะนอนหลับเกิดขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นการตอบสนองของร่างกายที่ไม่เกี่ยวข้องกับจินตนาการทางเพศโดยตรง การมีอาการหลั่งในขณะนอนหลับนั้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทั้งชายและหญิง แม้ว่าจะพบได้บ่อยในชายมากกว่าก็ตาม ตามข้อมูลบางแหล่งระบุว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชายจะมีประสบการณ์นี้ในชีวิตของตน ขณะที่หญิงอาจมีอัตราการเกิดอาการนี้ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับวัยรุ่นชายที่พบว่าอาจมีความรู้สึกวิตกกังวลหรือไม่แน่ใจเมื่อเกิดอาการนี้ เนื่องจากพวกเขาอาจไม่มีข้อมูลหรือความรู้เกี่ยวกับมันมาก่อน การตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกสับสนเกี่ยวกับสถานการณ์นี้อาจทำให้เกิดความวิตกกังวลได้ แต่การรู้ว่าเป็นเรื่องปกติสามารถช่วยให้รู้สึกดีขึ้นได้ ไม่ต้องกังวลว่าการมีอาการหลั่งในขณะนอนหลับจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพหรือสมรรถภาพทางเพศ เพราะมันไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั่วไป หรือความสามารถในการมีบุตรแต่อย่างใด นี่คือการตอบสนองทางธรรมชาติของร่างกายที่เกิดขึ้น โดยไม่มีอันตรายอะไร การมีอาการหลั่งในขณะนอนหลับ จึงไม่ควรก่อให้เกิดความอับอาย หรือความวิตกกังวล ควรเป็นเรื่องที่เราสามารถพูดคุยกันได้อย่างเปิดเผย หากคุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือมีคำถามเกี่ยวกับอาการนี้ การพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ หรือคนที่คุณไว้วางใจ จะช่วยให้คุณได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง และมีความเข้าใจมากขึ้น การศึกษาเกี่ยวกับร่างกายของเราเป็นวิธีที่ดีในการลดความวิตกกังวล และสร้างความมั่นใจในตัวเอง โดยเฉพาะเมื่อเราทราบว่าอาการหลั่งในขณะนอนหลับนั้นเป็นเรื่องปกติและเกิดขึ้นได้กับทุกคน เคยมีคนหนึ่งที่อายุ สิบหก ปีที่เพิ่งมีประสบการณ์เกี่ยวกับการมีฝันเปียกเป็นครั้งแรก เขาตื่นขึ้นมาโดยรู้สึกตกใจและไม่แน่ใจว่าเขาได้ทำอะไรผิดหรือเปล่า เขามองเห็นว่ามีรอยเปียกอยู่บนเตียง ซึ่งทำให้เขาเกิดความวิตกกังวล เขาจึงเริ่มสงสัยว่าตัวเองได้ฉี่ใส่เตียงหรือไม่ หลังจากนั้นเขาได้พูดคุยกับเพื่อน เพื่อนที่อยู่ในวัยเดียวกัน และพบว่าเพื่อนของเขาหลายคนก็เคยมีประสบการณ์เดียวกันนี้มาก่อน สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมาก เพราะเขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในความรู้สึกนี้อีกต่อไป การพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์นี้ ช่วยให้เขาเข้าใจว่าการมีฝันเปียกนั้นเป็นเรื่องปกติ และไม่ใช่สิ่งที่ต้องรู้สึกอาย หรือวิตกกังวล เขาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับทางกายภาพที่เกิดขึ้นในร่างกาย และค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการมีฝันเปียก เขาได้รู้ว่าฝันเปียกเกิดขึ้นจากกระบวนการทางธรรมชาติของร่างกาย ที่มีการปลดปล่อยน้ำอสุจิในขณะนอนหลับ ซึ่งเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมน การกระตุ้นทางเพศ หรือแม้แต่การสัมผัสทางกายภาพขณะนอนหลับ เมื่อเขาเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น เขาก็เริ่มรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องอาย และไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเขาเลย เขาได้ตัดสินใจที่จะพูดคุยกับครอบครัวและผู้ใหญ่ที่เขาไว้วางใจ เพื่อขอคำแนะนำและข้อมูลเพิ่มเติม การเปิดใจพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ช่วยให้เขารู้สึกสบายใจมากขึ้น และรู้ว่ามีคนอื่นๆที่เข้าใจ และสามารถพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์เหล่านี้ได้ ในที่สุด เขาได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความเป็นจริงของร่างกาย และรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับหลายๆคน การมีฝันเปียกไม่ใช่เรื่องผิดปกติ และไม่จำเป็นต้องรู้สึกอาย หรือวิตกกังวลอีกต่อไป เขาได้ตัดสินใจที่จะใช้ประสบการณ์นี้ เป็นแรงผลักดันในการเรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพทางเพศ และแบ่งปันข้อมูลที่ถูกต้องกับเพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้มีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการมีฝันเปียกเช่นกัน การเปิดใจพูดคุยและแลกเปลี่ยนข้อมูล จะช่วยให้ทุกคนรู้สึกสบายใจมากขึ้น และสามารถทำให้การสนทนาเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศ เป็นเรื่องที่ไม่เครียด และเป็นเรื่องปกติในสังคมมากขึ้น หากคุณพบว่าตัวเองกำลังประสบกับเหตุการณ์ที่เรียกว่า Wet Dreams หรือการหลั่งในขณะนอนหลับ และรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับมัน นี่คือขั้นตอนที่คุณสามารถทำได้ เพื่อช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น และเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายของคุณมากขึ้น อันดับแรก คือ ดอกจัน ดอกจันการศึกษาเกี่ยวกับตัวเอง ดอกจัน ดอกจัน การอ่านข้อมูลที่เชื่อถือได้ หรือการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ สามารถช่วยให้คุณเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายของคุณได้ดีขึ้น คุณอาจจะลองค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ หรือหาหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศ ซึ่งสามารถให้ข้อมูลที่ถูกต้องและมีประโยชน์ อย่างที่สองคือ ดอกจัน ดอกจันการเปิดใจ พูดคุยดอกจัน ดอกจันกับเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวที่คุณไว้วางใจ การแบ่งปันประสบการณ์จะช่วยให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในสถานการณ์นี้ เมื่อได้พูดคุยกับคนอื่นๆ คุณอาจพบว่าหลายคนก็เคยมีประสบการณ์คล้ายๆกัน นอกจากนี้ยังมีดอกจันดอกจันการฝึกเทคนิค การผ่อนคลาย ดอกจันดอกจัน ถ้าคุณรู้สึกเครียดจากการเกิดเหตุการณ์นี้ คุณอาจจะลองทำสมาธิ หรือฝึกการหายใจลึกๆ เพื่อช่วยให้ใจสงบลง การทำกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจและสบายใจมากขึ้น เมื่อเผชิญกับสถานการณ์นี้ อีกสิ่งที่ควรตระหนักคือ ดอกจัน ดอกจัน การไม่ต้องรู้สึกผิด หรืออายดอกจัน ดอกจัน การมี Wet Dreams เป็นเรื่องปกติ และเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาทางเพศ คุณไม่จำเป็นต้องกังวลว่ามันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณ หรือว่ามันจะทำให้คุณมีปัญหาในอนาคต สุดท้ายนี้ ถ้าคุณยังมีคำถามหรือรู้สึกต้องการการสนับสนุน อย่าลังเลที่จะติดต่อแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ การได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจและเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายของคุณได้ดียิ่งขึ้น การให้ความรู้และการเปิดใจพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สามารถช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นในระยะยาว และจำไว้ว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่ประสบกับสิ่งนี้ ทุกคนมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่สำคัญคือการเข้าใจและยอมรับมันในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตและการพัฒนาในชีวิตของคุณ หนึ่งในข้อผิดพลาดที่พบบ่อยเกี่ยวกับการมีฝันเปียกหรือ nocturnal emissions คือการเชื่อว่ามันหมายถึงการมีความต้องการทางเพศที่มากเกินไป หรือพฤติกรรมทางเพศที่ไม่ดี ซึ่งจริงๆ แล้วมันไม่ใช่เช่นนั้นเลย ฝันเปียกเป็นเพียงการตอบสนองธรรมชาติของร่างกายที่เกิดขึ้น เมื่อร่างกายมีการสร้างฮอร์โมนในช่วงวัยรุ่น หรือในช่วงเวลาที่ร่างกายต้องการปลดปล่อยพลังงานทางเพศ อีกหนึ่งความเข้าใจผิดคือ การคิดว่าฝันเปียกเกิดขึ้นเฉพาะเมื่อมีความคิด หรือฝันเกี่ยวกับเรื่องเพศ แต่ผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่า ในบางกรณี ผู้ชายสามารถมีฝันเปียกได้ แม้จะไม่มีความฝันทางเพศ หรือไม่สามารถจำฝันที่เกิดขึ้นได้เลย ซึ่งหมายความว่าการมีฝันเปียกไม่จำเป็นต้องเชื่อมโยงกับการมีความคิดทางเพศเสมอไป นอกจากนี้หลายคนอาจรู้สึกกดดัน หรือวิตกกังวลเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงความคิด หรือแฟนตาซีทางเพศ เพื่อหวังว่าจะไม่เกิดฝันเปียก แต่การพยายามหลีกเลี่ยงความคิดเหล่านี้อาจทำให้เกิดความเครียด และความวิตกกังวลที่ไม่จำเป็น ความจริงก็คือ ฝันเปียกเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับผู้คนมากมาย และไม่ควรทำให้รู้สึกอับอาย หรือวิตกกังวลแต่อย่างใด หลายคนอาจรู้สึกว่าฝันเปียกเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงปัญหาทางเพศ หรือสุขภาพ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ หรือความสามารถในการมีบุตรแต่อย่างใด ในทางกลับกัน การเข้าใจและยอมรับว่าฝันเปียกเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาทางเพศ และการเจริญเติบโตทางร่างกาย สามารถช่วยลดความวิตกกังวลได้ การสื่อสารกับเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวเกี่ยวกับประสบการณ์ของคุณ อาจช่วยให้รู้สึกดีขึ้น และทำให้เข้าใจว่านี่เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับหลายคน อีกทั้งยังมีแหล่งข้อมูลมากมาย ที่สามารถให้ความรู้และช่วยทำให้เข้าใจเกี่ยวกับฝันเปียกได้ดีขึ้น การศึกษาและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถทำให้ความรู้สึกอับอายลดน้อยลง และเปิดโอกาสให้มีการสนทนาอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศ สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในการเผชิญกับประสบการณ์นี้ และเป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนสามารถมีได้ การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจและยอมรับตัวเองอย่างเต็มที่ คุณเคยสงสัยไหมว่าการหลั่งในขณะหลับหรือ Nightfall คืออะไร หลายคนอาจมีคำถามเกี่ยวกับสิ่งนี้ เพราะอาจรู้สึกสับสนหรืออับอายเกี่ยวกับประสบการณ์นี้ แต่จริงๆแล้ว การหลั่งในขณะหลับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน และมันเป็นเรื่องปกติมาก คำถามแรกที่หลายคนมักถามคือ การหลั่งในขณะหลับนั้นเป็นอันตรายหรือไม่ คำตอบคือไม่เลย การหลั่งในขณะหลับนั้นเป็นกระบวนการทางธรรมชาติของร่างกาย ลบ มันไม่ได้ส่งผลเสียต่อสุขภาพ หรือทำให้เกิดปัญหาต่อระบบสืบพันธุ์แต่อย่างใด อีกคำถามที่พบบ่อย คือ การหลั่งในขณะหลับจะส่งผลต่อความสามารถในการมีลูกหรือไม่ คำตอบ คือไม่ส่งผลใดๆต่อความสามารถในการมีลูก การหลั่งในขณะหลับไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพทางเพศ หลายคนอาจสงสัยว่า ถ้าฉันมีการหลั่งในขณะหลับ แสดงว่าฉันมีความต้องการทางเพศสูงหรือเปล่า จริงๆ แล้วมันไม่เกี่ยวกับความต้องการทางเพศที่สูงเลย หลายคนที่มีประสบการณ์นี้ไม่ได้มีชีวิตทางเพศที่แอคทีฟเลยด้วยซ้ำ อีกคำถามคือ การหลั่งในขณะหลับเกิดขึ้นได้บ่อยแค่ไหน บางคนอาจมีประสบการณ์นี้บ่อยครั้ง ในขณะที่บางคนอาจมีเพียงครั้งเดียวในชีวิต เละมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น อายุระดับฮอร์โมนและความถี่ในการหลั่ง อีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจคือ การหลั่งในขณะหลับเกิดขึ้นเฉพาะเมื่อมีความฝันเกี่ยวกับเรื่องเพศหรือไม่ ความจริงก็คือ ไม่จำเป็นต้องมีความฝันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศเสมอไป หลายคนอาจเกิดการหลั่งในขณะหลับแม้จะไม่จำความฝันได้เลย ลบ ดังนั้นหากคุณตื่นขึ้นมาและพบกับการหลั่งในขณะหลับ อย่าเครียดหรืออับอาย มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และไม่มีอะไรผิดปกติ หากคุณรู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้ ควรหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ การพูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัวที่คุณไว้วางใจก็สามารถช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ สุดท้ายหากคุณมีคำถามเพิ่มเติม หรือรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับร่างกายของคุณ อย่าลังเลที่จะปรึกษาแพทย์ การให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้จะช่วยทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ และเข้าใจตัวเองมากขึ้น จำไว้ว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่ประสบกับเรื่องนี้ และมันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนสามารถพบเจอได้ การมีอาการอุจจาระในขณะหลับ หรือที่เรียกกันว่า wet dreams หรือ nightfall เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับหลายคน โดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่น ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมนอย่างมาก อาการนี้เกิดขึ้นเมื่อมีการหลั่งน้ำเชื้อในขณะนอนหลับ โดยไม่รู้ตัว ซึ่งอาจเกิดจากหลายปัจจัย เช่น การกระตุ้นทางเพศ หรือแม้กระทั่งการสัมผัสร่างกายขณะนอนหลับ หลายคนอาจรู้สึกวิตกกังวลหรืออาย เมื่อมีประสบการณ์นี้ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องปกติและไม่ควรทำให้รู้สึกอับอาย ในความเป็นจริง การมีอาการอุจจาระในขณะหลับเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาทางเพศ และสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่ในช่วงวัยรุ่นเท่านั้น หลายคนอาจมีความเข้าใจผิดว่าอาการนี้เกิดขึ้นเพียงเมื่อมีความฝันที่มีเนื้อหาทางเพศ แต่ความจริงคือมันสามารถเกิดขึ้นได้ ทั้งในขณะที่คุณฝันเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับเพศเลย สิ่งที่สำคัญคือการเข้าใจว่าอาการนี้ไม่ได้ส่งผลเสียต่อสุขภาพ โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพทางเพศ และความสามารถในการมีบุตร หากคุณมีประสบการณ์นี้ และรู้สึกไม่สบายใจ ขอแนะนำให้คุณทำสิ่งเหล่านี้ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ หรือพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อทำความเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร สอง เปิดใจพูดคุยกับเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวที่คุณไว้วางใจ การแบ่งปันประสบการณ์ สามารถช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น สาม หากคุณรู้สึกวิตกกังวลจากอาการนี้ ลองใช้เทคนิคการผ่อนคลาย เช่น การทำสมาธิ หรือการฝึกหายใจเพื่อช่วยบรรเทาความเครียด การมีอาการอุจจาระในขณะหลับนั้น ไม่ใช่สัญญาณของปัญหาสุขภาพใดๆ และไม่ควรทำให้คุณรู้สึกผิดหรืออับอาย ในท้ายที่สุด การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้จะทำให้คุณมั่นใจมากขึ้นเกี่ยวกับร่างกายของตัวเอง หากคุณมีคำถามหรือต้องการการสนับสนุนเพิ่มเติม อย่าลังเลที่จะติดต่อผู้เชี่ยวชาญ หรือแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ ขอบคุณที่คุณให้ความสนใจในเรื่องราวเกี่ยวกับอาการอุจจาระในขณะหลับ หากคุณคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ โปรดแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ และติดตามเพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศและการศึกษา จำไว้ว่าความรู้คือพลัง และคุณมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกมั่นใจและมีข้อมูลเกี่ยวกับร่างกายของตนเอง ขอบคุณที่คุณติดตามการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของการปลดปล่อยในขณะหลับ หรือที่เรียกว่า Wet Dreams กันนะคะ หวังว่าข้อมูลที่เราได้พูดคุยกันวันนี้ จะช่วยให้คุณเข้าใจมากขึ้นว่า เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องปกติ และเกิดขึ้นได้กับทุกคน โดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่น ถ้าคุณมีข้อสงสัย หรือรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับประสบการณ์นี้ อย่าลังเลที่จะพูดคุยกับคนที่คุณไว้วางใจ หรือค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ การเข้าใจถึงความเป็นจริงเกี่ยวกับร่างกายของเราเป็นสิ่งสำคัญมาก คุณสามารถติดตามช่องทางของเรา เพื่อรับข้อมูลและความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศได้ และหากคุณคิดว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ การแบ่งปันความรู้คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ขอให้คุณมีสุขภาพดีและรู้สึกมั่นใจในตัวเองค่ะ